เอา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 โอ้ยนั่น
เอื้อง
อย่าซีดมันเข่าตายังวะ นั่นนั่น
ครับ
นั่น
เอื้อง
กินผู้เดียวโลดเว้ย
เอื้อง
ดีว่าสันให้จะไปกินน้ำ ตึกตาว่าหลาดักตากระปวด
อ๋อ
ดักซิดอีหยังซิดใดซิดดี
อ๋อ
กินผู้เดียวไปเลย
อ๋อ ผิดบ่
มาจ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้น้องจ๋าจะมากินอันนี้ให้พี่น้องเบิ่งจ้า อันนี้ก็คือตำเหลาทะเลค่ะ ตัวใหญ่หนึ่งว้า โว้ มาจ้ามากินน้ำกันเด้อจ้า นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย อู้
หญิงเบียร์อยู่บ่จ้า
ใช่ล่ะ
เอ้าหญิงจ๋าเธอไม่อย่างอยู่นี่
เอา มากินอันนี้ กิน
โอ้ย
ตำอันนี้
ให้กินน้ำเนี่ยฉันหิวพอดี หญิง
ถือตักอิหยังนะ
เดี๋ยวไปฝากปิดประตูสัก
ยำหมากจะบอ
อ๋อยกะ
ถือหมากมาติ
มา เอาไว้ทำมาใส่บุษายเธอ ฉันกินน้ำแน่ฉันกินน้ำแน่
โอ้ยเป็ดกับโพดแล้วเว้ย
เอายังกินน้ำแน่เธอ
มาเถาะมาถือจะ โอ้ยสินกระได
อุ้ย มัน มืนมันยังกระดอนเนาะ
ใส่สินเนาะ
สิกินน้ำเขาเตะเทือนนี่โอ้ยลมผมลมผ่านพี่น้องขา อ่ะช่องเธอหรือช่องผู้ใดนี่
ต้องนุยเบียร์แฟมิลี่
สองคนละขี่ข้านบอกเธอ ผมไม่ไปใส่อะไรนี่
อยู่ดิ
หญิงใหญ่
ยิงไง
จะมาเห็นเธอตัวบักใหญ่หนึ่ง จะกินน้ำเนี่ยสร้างหน่อยเธอ เอาก่อนไม่หญิงไม่กินแล้วฉันหิวอะไรฉันรุตมานะ ผู้ชายกระรุ่มเหล้าโย
นุ่มเหล่าคือฝ่าวมาแถะ
คือกับ หลายโพดถ้าเราไม่ไหว ขอพานค่ะมือนี่หิว
กินแล้ว
มาเชื่อมา อุ้ยบอกไปว่ามากครับ
เป็นหยัง
เขากินไปเขา ฝากช่องท่านผู้ชมไปเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยสวัสดีครับฉันทำไม
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเฮ้เฮ้คนสวยมากแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาพบมาพอกันหญิงเป็ดซับเวอร์
กับจ้าจ๋าชาแนลค่ะ
อาจารย์ชาแนลค่ะพี่น้องค่ะมือนี้ก็เลยมารับบท อัน ซุ่มขี่ข้านสองผัวเมียนะค่ะพี่น้องค่ะ ท่านสองคนก็เลยมารับ
ถ้าเบิ่งเดี๋ยวลุง
บทบาทแทน
เดี๋ยวลุง
กินแทนค่ะมือนี้ มาหรือจะมาหยานมาเถอะมากินน้ำกันเถอะ อันนั้นครับพี่น้องขาฝากในเด้อค่ะมาอยู่น้ำช่องหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่มือนี้ฝากท้องค่ะ
โอ้ใคร
มาพี่น้องขา ฝากท่องน้ำช่องหญิงเบียร์ ช่อง เขยอุบล เลิศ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  เลิศเลิศ
อืม
ฉันบ่ได้ขี้คร้านเด้อ
บ้า
นั่น
เอ้าเธอทำไมไงเนี่ย
แล้ว แล้วป่าไปบอกให้
หญิงใหญ่ตายแล้วหญิงใหญ่ขอโทษนะหญิงใหญ่
แล้วป่าไปบอกให้อันผัวป้าเบียร์จั่งซี้ เดี๋ยวป้ากระทืนเอา
อะไรทืน สตีฉันบอกฉันบ่หยานเด้อ บ่หยานเด้อ
โอ้ย
เลิศ มันได้ครับพี่น้องขา มากินน้ำกันครับ หนุ่ยเบียร์แฟมิลี่ค่ะพี่น้องขา เจ้าค่ะ เลิศ พักจำอะไรครับ ลุงจ่าทำไมใส่
มาได้เฮือน
อย่างจะไม่ยิ้มไปนำเธอ
มาได้เฮือน
มันเป็นหลักคุยพวกเราเนาะ
คือบ่าวหยัง
เป็นสาวเป็นนาง
ก็สิคือป้าเป็ดนั่นแหละป้าเป็ดไป มาได้ไสซะ
เดี๋ยวสิฟ้าเอาผัวแต่น้อยตาถามว่ามันตามันฝ่ามันฟางฉันจะบอกใครเห็นบอกฉันนี่ แต่ใส่แว่นแล้วว่าท่านเฒ่าอยู่นี่
มันเฒ่า สิ50ละ
จักพอ
อดอยากปากแห้งมาแต่ไสบุ
หิวเถอะ เพราะว่า
มาหาก็กินกินอย่างเอาไปหาผู้ชาย
อืม
ของเสร็จพี่น้องหา
ผู้ชาย เอ้ยเอาไหมลุงบอกไหม
ปากเตีย จะมาลงมาเล่น ปากเตียหญิง ขอคำพูดเดี๋ยวนี้บอกเลยนะ รับไม่ได้ครับ
ผู้ข้ามดีวะ
ตายละ แปลงโฉมมาอย่างดี เอิญหลอกเอิญลุ่ง
แปลงโฉมละติ
ฉันบูจักเลยรับบ่ได้
จ้ะ ยำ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 มันใส่สุดงามๆเออ ลูก
ไป มาวางไหนเธอ หยุดเดี๋ยวนี้นะ เลิศ กินน้ำกันแล้วครับพี่น้องขา ผู้ใดมันนอน หรือว่าผู้ใดอยากเสียตัว นัดหญิงเป็ดได้นะคะ ผู้บ่าวที่เข้ามาดูนะ ช่องหนุ่ยเบียร์แฟมิลี่นะคะ ฝากไปหน่อยนะใครอยากเจอหญิงเป็ดตามไปเลยค่ะแซ่บเวอร์เป็ดแซ่บเวอร์ค่ะ เพื่อไปหาเด็กกระโปง หญิงจ่า จ้าจ่าชาแนล
ก็ปลูกใส่
เด็กกระโปง ถ้ากินนะ
โอ้ยกินเข้าไปให้กลางนิ้ว
โอ้
ซีดเฮ็ดหยัง แล้วก็เข้าตา
โอ้ยมันก็ติดแล้วเนาะ มันก็50อยู่ โอ้ยแบบนี้เนาะ
เชียงยังบ่ได้ก็มีแต่ห้อง
คนสวยเนาะ
โอ้ย โอ้ยอย่าซีด
เอ้ยโอ้ยจะขอโทษเธอ ขอโทษ ชิมไหม
อืม
แบบ
เอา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 โอ้ยนั่น
เอื้อง
อย่าซีดมันเข้าตายังวะ
เนื้อหวานเป็นผู้ไส้ เลิศกันพี่น้องคะ แซ่บตายแท้
โอ้ยนั่น
อะไรเธอ
อย่าซีด
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ป้าขอโทษลูก
อย่าซีดอย่าซีด
แซ่บ ผักกาดดอง
นั่นนั่น
แซ่บ
นั่น
อย่าง
ซีดอีกนะ
โอ้ยขอโทษป้าขอโทษลูก ผักแซ่บ แซ่บ โอ้ถึงมือ เรื่องของ เลือด โทษลูกโทษมันเคยเนาะ ที่ไหน แซ่บเนาะ
มันมีหยังในนี่คือสิดีแท้
โอ้ยปลาเคยเนาะปลาซุ่มตัวสดดิ เนาะก็ เนาะ ยังลูก
กินผู้เดียวโลดเว้ย
เอียง
สิดีว่าสั่นให้จะไปกินน้ำ ตึกตาว่าหลาดักตากระบอด
อ๋อ
ดักซิดอีหยังซิดใดซิดดี
อ๋อ
กินผู้เดียวไปโลด
อ๋อ ผิดบ่ ฉันผิดเลย ใครนะกูมีแว่น กูสิกินผู้เดียว มันเป็นแผนค่ะ เฮ้เฮ้พี่น้องขาไปกับกินผู้เดียวกัน